ปลูกเทื่อหนึ่งมันอยู่ได้จักเดือน เฮาเก็บจักเดือน
มันสิบ่เดือนกว่า
ปลูกตุลา ตุลา
เก็บ เริ่มเก็บ
พฤศจิกา ธันวาเก็บ มกราแล้วก็แล้วล่ะนี่ อันแล้วแต่ลางแปลงดอก ลางแปลงเพิ่นก็ปลูกหล้า เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เก็บ
โอ้
ปลูกก่อนหมู่ แล้วแล้วนี่
แล้วแล้วนี่
แล้ว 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 เป็นเขียวก็ขายแล้ว แล้ว
ปลูกตุลา พฤศจิกาเริ่มเก็บ เดือนกว่าเท่านั้นตัวแม่
บ่ ธันวาเพิ่นเริ่มเก็บนะ
โอ้
2 เดือนกว่าเกือบ 3 เดือน
ตั้งแต่เก็บอยู่แม่นบ่
จ้า
2 เดือนเกือบ 3 เดือนพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านปากสวย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับ พอดีลงมาเห็นเพิ่นเก็บมะเขือเลียน มะเขือเทศ ง่วยบ่อนมันสิใกล้สิวายแล้วบ่ครับนี่ เห็นบ่
แม่นครับ ใกล้สิวายแล้ว
เบิดแล้ว
เบิดแล้วครับ
โอ้
เบิดแล้ว
โอ้ย หน่วยมันอันนี้แล้ว ตัวนี้สุกบักคักแล้ว
แม่น เอาไปโรงงานเลยเนี่ย
โอ้ ซุมนี้ไปโรงงาน
จ้า
เพิ่นมีโรงงานอีหยังรับซื้อครับ
มีเชียงใหม่ครับ
เป็นโรงงานเฮ็ดซอสบ่
แม่นครับ ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นพันธุ์อีหยังแม่
ตองสองครับ
อันนี้ตองสอง
แม่นครับ
มีตองเจ็ด ตองสองไปจังซี่ติ
แม่นครับ ตองหนึ่ง
ตองเจ็ด ตองสอง ตองหนึ่ง
เบิ่ง โอ้ บัดเก็บแล้วมีแต่หน่วยงามๆเด้
แม่น
แต่เหลียวเบิ่งสวนบัดนี้ ส่งสิไปทางปล่อยเหรอ
เบิดแล้ว ขายบักเล่นเขียวเบิดแล้ว
โอ้ หน่วยเขียวเฮาขายหมดแล้วแม่นบ่
แม่น แม่น
บัดนี้เฮาก็มาเก็บหน่วยแดงไปขายบัดนี้
เข้าโรงงาน อันนี้หน่วยแดง
หน่วยแดง ตอนนี้เพิ่นให้จังใดแม่ โลละจังใด
จังว่าบ่รู้จักนะ
3 บาทอยู่บ่ฮึช่วงนี้ฮึ
บ่รู้นะครับ ปีนี้เขายังบ่แจ้งออกมา
แต่เวลาเขาเจ้าสิซื้อ เขาเจ้าก็เอาถาดเอาลังมาไว้ให้จังซี่บ่
แม่น เอาถาดเอาลังมาไว้จังซี่ล่ะ
โอ้ บ้านเฮานี่ปลูกหลายเนาะ เพิ่นมีโรงงานบัดใด
แม่นครับ มีโรงงานครับ
มีโรงงาน
แปลงนี่มันจักเดือนแล้วฮึ มันคือลงหมดแล้ว
เก็บแต่วันที่ 15 เดือน
16
16
เก็บแต่วันที่ 16 ธันวานี่แหละ
เก็บแต่ 16 ธันวามา เริ่มเก็บหน่วยเขียวแม่นบ่
แม่น ไปบักเล่นเขียว เช้าแล้วเอาโรงงานบัดนี้
มันสิแล้วแล้วครับ เก็บมันสิเบิดแล้ว สวนนั้นเพิ่นกำลังเปิดใหม่ครับ
เบิ่ง
เดี๋ยวสวนเพิ่นกำลังเปิดใหม่นะ
ทางนี้เพิ่นก็สิมีบักเล่น มีบักพริก อันนั้นยาสูบติแม่ฟังนั่น
แม่นครับ
ยาสูบ ข้าวโพด
อู้ย เบิ่ง พี่น้องครับ เบิ่งเพิ่นเฮ็ด
เนี่ยข้าวโพดกำลังใกล้ได้หักแล้วครับป้านั่น
ข้าวโพด มักสาลี่กำลัง
กะหล่ำปี
โอ้ คันบ่เฮ็ดข้างนี่ขี้ข้านตะก้มนี่แล้วแมันบ่
แม่นเขามันบ่มีเวลาเฮ็ดข้างคือเพิ่น
โอ้
ให้เพิ่นเฮ็ดข้างนั่นครับ
ข้างที่ละ
นี่ถ้าเ
ข้าวโพดเพิ่นกำลังสิได้หักเลย
ฮ็ดข้างสิเป็นลักษณะนี้นี่เนาะ
แม่นอันนี้
งานหุ่น ข้างลักษณะนั่นหุ่นข้าง
บักเขือเขือครับ
นั่นบักเสือเสือเวทีดา
โอ้ยนี่แม่นี่แม่บัดใส่ลังแล้วแม่โอ้เข้าโรงงาน งามงามงาม
มันสิเบิดแล้ว
แม่เฮาเอาในน้ำเพิ่นติคือจังได
แม่นครับในโรงงานครับ
แม่นเอานายน้ำเพื่อนเอานายน้ำมาหัวหน้าโคตานะ
โอ้ เป็นเกษตรพันธสัญญาเนาะ
แม่น
แม่นครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งไอ้เราเก็บพุ่นน่ะ บัดนี้ปลูกอันเก่าได้บ่เฮาปลูกแล้วรอบนึงจังซี่
บ่ครับปลูกข้าวโพดแล้วต่อไป
โอ้ต้องสลับกันติ
แม่นครับ ต่อไปเป็นข้าวโพดเบิดละ
ข้าวโพดนาง ช่วงผลมันเนี่ย
หน่วยส้มเขียวนี่เฮามันลำเอาอีกได้บ่
แม่นครับมาอีกจักที่อีกจักเที่ยวหนึงสองเที่ยวก็เบิดแล้วครับ
โอ้แสดงว่ามันคุ้มอยู่เด้เฮาปลูกกันนี่
ไปขายตอนปลูกข้าวโพดแล้ว มันก็คุ้มอยู่ครับ มันคุ้มหมกเล่นเขียว
มาขายบักเล่นเขียว
บักเลนเขียวมันได้ราคาเนาะ
แม่นครับในโลละ10 บาทได้หมกเล่นเขียว
เลนเขียวโลละ10 บาทส่งนอกอย่างเดียวติล่ะ
แม่นครับเล่นเขียวส่งเขาตลาดอุดรครับเมืองคอง
โอ้ส่งอุดรเมืองทองคือกัน
แม่นอันนี้ไปที่เชียงใหม่อันนี้โรงงาน
โรงงานซอสอันนี้นะ
โรงงานสัตว์
คันหน่วยสุกนี่ไปสีเชียงใหม่โรงงานซอด หน่วยเขียวนี่ไป
ขายตลาด
ขายตลาดอัน
ที่เชียงใหม่เออเป็น
ขายตลาดเมืองทอง
เมืองคอง
เมืองทองอุดรเนาะ
ของอุดร
แม่นครับส่งอุดร อันนี้เนี่ย
ตลาดอยู่หนองคายนี่คือตลาดเมืองทองบ่มีเลยติครับคือจังได
นี่ครับนี่เขาตลาดนี่ก็ไปกรุงเทพ
อืม
นั่นเพิ่นกำลังซุ้มนั่นเพิ่นเปิดใหม่ไปกรุงเทพเปิดไหม ซุ้มตลาดใหญ่เขา
โอ้ยเก็บ ปลูกเทื่อนึงมันอยู่ได้จักเดือนเฮาเก็บจักเดือน
มันสิบ่เดือนกว่านี่
ปลูกตุลา
เก็บเริ่มเก็บ
พฤศจิกาธันวาเก็บ มกราแล้วก็แล้วล่ะนี่อันแล้วแต่ลังแปลงดอกลังแปลงเพิ่นก็ปลูกหลาเพิ่นก็ยังเพิ่นได้เก็บ อันนี้ปลูกก้อนมัว
โอ้
แล้วแล้วนี่
แล้วแล้วนี่เดี๋ยวนี้
แล้ว เป็นเขียวก็ขายแล้ว
ปลูกตุลาพฤศจิกาเริ่มเก็บเดือนกว่าเท่าตัวแม่
เมื่อธันวาเพิ่นแล้วเริ่มเก็บนะ
โอ้
2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือน
ตั้งแต่เก็บอยู่แม่นบ่
จ้า
2 เดือนเกือบ3 เดือนพี่น้องไอ้มึงเนี่ย
แม่น
แม่นว่าเฮาขายหน่วยเขียวบ่ทันเฮาก็มาเอาหน่วยนี่แหละหน่วยสุกนี่แหละ
แม่นครับ
ห่วย โอ้ยแกมันเงาต้นมันขายได้เนาะนี่เนาะ
ม้วนสลังแล้วเนาะ
ฮะ
ม้วนสลังไปขายแล้วเนาะ
จังว่า แต่มัน
ใช่แต่เขาบ่ซื้อต้นยังวะ
<laughs> โอ้เป็นเงินเป็นเงินเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ทางนี้อันเขาเจ้าก็เลยเสียวลังมาถิ่มไว้เฮาจังซี่บันดอก
แม่นครับ แล้วแต่เขาอีกต้องการจากเรา แต่ว่ารถโรงงานเขามาเอาเอง
โอ้
เขาเก็บแล้วแล้วเดี๋ยวโรงงานเขามาเอาเอง
โอ้เขามารับฮอดที่
แม่นครับเขาแก้ไปเอง
แต่ว่าในต้องซื้อน้ำเขาวันเถอะ
ในซื้อของน้ำหัวหน้าโควต้า
แม่น
บัดนี้ราคาอันซื้อน้ำเพิ่นกับอันเฮาไปซื้อตลาดไหมครับซ้ำกันบ่
บ่รู้นะครับบ่เคยซื้อแต่ในข้างนอกอยู่แล้ว
เพราะว่าเขาซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นเอาบักเล่นเขียวเขาไปขายให้ที่นะ
โอ
เขาต้องเอาน้ำเพิ่นเขาต้องเอาน้ำหัวนาโคต้าแล้วหัวนาโคต้ามาเขาไปขาย
้
อีกที่นะ เขาก็ต้องคันเขา
ก็คล้ายๆกับว่าเขาคัดแล้วว่าพันธุ์นั้นดีพันธุ์นี้ดีจังซี่เนาะ
แม่น
มีหน้าที่ปลูกให้เขา
อืม
มันก็ดีอย่างหนึงอ่ะ
บัดนี้อันหดน้ำไหมครับ ได้หดดูบ่
ก็
ใส่น้ำเดี๋ยว
อาทิตย์ละเทื่อครับ
ว้าย
อาทิตย์ละเทื่อมันก็10 มื้อต่อเทื่อ
เมื่อว่าดีแต่อาทิตย์ละเทื่อพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำตัวเขาใส่ทอแล้วเขาก็ปล่อยน้ำไปเขาตามร่อง
โอ้เบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่สิเป็นร่องจังซี่นะครับแล้วก็หัวท้ายร่องนี่โอ้นี่น้ำสิมาสุดจังซี่เนาะ
แม่น
มันก็ขังเลยติแม่นบ่
บ่ครับปล่อยแล่น
แม่น
บ่อยเลียนไปพุ่นเลยมันบ่
บักเล่นมัน
ปล่อยมันแล่นมันก็มีอันร่องอยู่เนี่ยต่ำแล้วมันก็บ่ไปใส่แล้ว
อืม โอ้ยเหลียวเบิ่งหน่วยอ่อนซ้อนของเพิ่นนะครับพี่น้องครับเป็นเงินนะครับผม
อยู่บ้านไหนเนาะผู้มาอยู่
ถึง ผมมาแต่อุดรพุ่นละแม่
ใส่เมืองทองอยู่ก่อน
ใกล้ใกล้ใกล้บ้านผมก็ทางอำเภอเมืองฝั่งนั้นก็ส่งเมืองทองได้แม่ปลูกผักอ่ะ
อันนี้ก็เสียหลายอย่างอยู่แถวนี้
กะลำกะเริ่มพริกเขาจะมีเบิด
อืม แต่ว่าปลูกซ้ำเก่าบ่ได้วางซี่เนาะ
มันก็ได้อยู่ค่ะรอบปีนะแต่ว่ารอบนี้เขาเซาแล้วนี่เพราะว่าเขาสิปลูกอันข้าวโพดแล้ว ปีหน้าผู้ลาจะตุลาผู้ลาจะปลูกไหม
โอ้ สิเริ่มปลูกข้าวโพดแล้ววะติ
จ้า ตุลาเขาจะปลูกไหม
เอาหมดหอดหยดสุดท้ายพี่น้องไงเห็นซุ้มเขียวๆอยู่นี่ก็แม่นนั่น สิได้เอาอีกอยู่นี่นี่เนาะ
แม่นครับสิได้เก็บไปเรื่อยๆนะครับจน
เก็บก็เบิดผู้นะโรงงานเขาจะซื้อตลอด
ว่าม้วนเครือใส่หมดแหละ
<laughs> โอ้ยอ่อนซ้อนน้ำเบิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นเงินคักเนี่ย ปีนี้ราคาบ่ทันแจ้งติ
บ่ครับ
พี่กายได้เท่าไหร่ได้
3 บาทครับ
พี่กายได้3 บาทเอาเพิ่นเขาเจ้าบ่ประกันให้หวะ
บ่ครับมันแล้วแต่ฤดูนะ
อืม ปีนี้ราคายังบ่แจ้งนะครับ แต่ว่ามันจังได๋เฮาก็ต้องขายให้เพิ่นคือเก่า
แม่นครับ
แมน เขาขายเพื่อเก่า
น้ำเฮาเอาน้ำใส่แม่
น้ำทอตัวทอมุด
ดูดมาแต่ไสวะเนี่ย
ปูน
หัวหาด
โอ้ดูมาแต่หัวหาด
โอ้
แต่ว่าเขามีกอกตัวเลย
มันเป็นแท่งเนี่ย
เขามีกอกเขา
เปิดเอาเลย
เอา
ฮะ
ก็ดีแท้
เอามันเป็นท่อน้ำหมดนี่แหละอยู่แล้วมั้ยเขาเปิดขึ้นมาเลยเปิดขึ้นมาเลย
เขาเปิดก๊อกเปิดเล้า
มันดันเลยมันมา
แม่นครับดันขึ้นมาเลย
จับมาเลย
<laughs>
มันไม่ได้ลงน้ำของคือตะกี้เด้ครับไม่ได้โต เขาฝังท่อให้เขาเบิดแล้ว
เขาท่าเขาท่า
ไรละ500
โอ้ เขาคิดน้ำเขาเป็นไรวางสิ ไว้ได้การแล้วพี่น้องเอ้ย มะเขือเทศบ้านเฮาเอิ้นบักเลน นี่แหมเบิ่งบ่ได้ก็โง่ขึ้นมาเบิ่งคือเก่าแล้วผมอ่อนซ้อนมันงามของเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย น้ำมันขัด
เข้าท่าเข้าท่า หน่วยเขียวพอวอขึ้นมาสีเหือมๆก็นำแล้ว
เออ
ลวด
ว่าหันเขาเก็บบักเล่นนั่น เขียวไปขายตลาด นี่เด้รุ่นนี้เรียกบักเล่นเขียว
อืม ใช่แล้วแม่หน่วยซ้ำใด
นี่เด้นี่เด้ก้นสอดที่เด้ นี่แหละเขาไปขาย
โอ้หน่วยนี่แม่นบ่ซ้ำนี่แม่นบ่เฮาไปขาย
จ้าจ้าจ้า ขายตลาดนี่
กะว่าเห็นไปสุกอยู่พุ่นติแม่
แมน บางเทื่อเพิ่นก็เก็บเอา เขียวก็หนีเพราะว่ากันถ้าเขาเจ้าไปไกลไปกรุงเทพบ่ มาเลยสอกเลยเสียเพิ่นเขาเจ้าก็เก็บเนื้อเขียว
โอ้ส่งฮอดเมืองนอก
พูดแล้วลางเทื่อ
โอ้
แล้วแต่คนต้องการ
โอ้พี่น้องก็พอดีย่างมาพ้อขี่รถลงมามาเห็นก็เจ้าเก็บพอดี นี่ครับผมเอา ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ